อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลันนบียิลลซีลานบีบะดะฮ์ บิสมิลลาฮิอะลียิลอะซีมวัลฮัมดุลิลลาฮิกะรีมฮัมดะวะชุกรลิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดิลมุรสลีน วะนบียินาวะตับบะกุลูบะนามุฮัมมัดอับดุลลาห์อะลัยฮิอับดุสศอลาห์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีน วะอะลามันอิตตะบะฮูวะดะอาบิดะวะติฮิอิลายามิดดีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอะลีมุลฮะกีมร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรียัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความรักความจำเริญจากพี่น้องที่รับชม ทีวีอันนาซีฮะหรืออันนาซีฮะทีวีที่รักและเคารพครับ รอมฎอนกรีมครับ รอมฎอนประเสริฐได้ทรงประสบกับเราท่านทั้งหลายแล้ว อัลฮัมดุลิลละฮ์ชุกริลละห์ด้วยสีสันด้วยบรรยากาศ ของการถือศีลอดด้วยสีสันบรรยากาศของความยิ่งใหญ่ด้วยสีสันของการมีบารอกัต ที่มากมายในเดือนนี้ซึ่งได้เคยอธิบาย ไปก่อนเทปนี้ในก่อนหน้านี้แล้วนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่ว่ารอมฎอนกะรีมนั้นก็คงเข้าใจกันอย่างดี เราท่านทั้งหลาย ได้อาสาที่จะ ถือศีลอดทำความดีนบีบอกฟามันขอโทษ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกฟามันตะตะวะอะคอยรอน อินนัลลอฮะชากิรุนอาลีมุน ผู้ใดที่อาสา ทำความดี ทำความดีหมายถึงว่าถ้าฟารีดอคือการฟรดูนั้นเราจำเป็นต้องถือ แต่งานอาสา เช่นตะละหมาดตะรอเวห์ก็ดีเป็นสุนัตการทำซะดะกอฮ์ก็ดี สิ่งต่างๆนั้นเป็นงานอาสาที่ผลบุญมากมาย เพราะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ฟะมันตะตะวะคอยรอน อินนัลลอฮะชากิรุนอาลีมุนพี่น้อง อัลลอฮุอักบัรน่าอิจฉาคนที่อาสาทำความดีต่างๆอินนัลลอฮะชากิรุนแท้จริงอัลลอฮ์ขอบคุณ อัลฮัมดุลิลละห์ พี่น้องจงภูมิใจนะ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้เรา อยู่ในอ้อมกอดของอัลอิสลาม และได้ปฏิบัติตามฟัรดู ที่พระองค์ทรงบัญญัติใช้ การทำอิบาดะห์ต่างๆนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามันยังประโยชน์ นั่นหมายความว่ามันให้ประโยชน์กับผู้กระทำ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟัรดูของการถือศีลอด เราก็ได้รับผลบุญได้รับความดีงามดูแลสุขภาพนั่นคือสิ่งที่เราได้ เพราะเราบอกว่าใครก็ตามที่ทำอิบาดะห์แล้วมันยังประโยชน์คำว่ายังประโยชน์โต๊ะครูเก่าๆเขาจะพูดอย่างนี้แต่ว่าในสมัยนี้ก็คือ ใครที่ได้ปฏิบัติอามันอิบาดะห์ก็จะได้ประโยชน์กับตัวเราเอง นะครับจะได้ประโยชน์กับตัวเราเองทั้งในด้านสุขภาพ ในด้าน อะไร งานวาญิบก็ทำงานอาสาก็ทำนะครับเพราะเดือนนี้อัลกุรอานบอกว่า ชะฮุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานุฮุดัลลินนัส เดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทาน กุรอานลงมาในเดือนนี้เดือนรอมฎอนนี้นะครับ อันซิลฟีฮิลกุรอาน เพื่ออะไรฮุดัลลินนัส เพื่อที่จะเป็นทางนำ ให้กับเรา วะบัยยินาติมินันฮุดาวัลฟุรกอนและก็ได้อธิบายนอกจากเป็นทางนำแล้ววะบัยยินาติมได้ชี้แจงรายละเอียด อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพรักทั้งหลาย ขอแสดงความชื่นชม ก็ดีใจกับพวกเราท่านทั้งหลาย ที่ มีโอกาสที่อัลลอฮ์ให้ มาใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันก็มารอมฎอนอีมาน ใครก็ตามที่ได้ถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนเนี่ยถือยังไงล่ะ อีมานนั้นด้วยความศรัทธา นะ วะฮติซาบัน ไม่ใช่ถือด้วยความศรัทธาอย่างเดียว วะฮติซาบันและหวังในความเมตตาวะ อัลลอฮ์เพราะเราเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์ อิตตะกุลลอฮ์ ถามว่าคำว่าอิตตะกุลลอฮ์ทำไมมัน มีประโยชน์มากมายเพราะว่า ประโยชน์ของอิตตะกุลลอฮ์เนี่ยมันครอบคลุมไปหมดเพราะฉะนั้นจึงให้เป็นฟัรดูของคุตบะห์เห็นไหม คุตบะห์รูกลของคุตบะห์หนึ่งก็คืออิตตะกุลลอฮ์ถ้าไม่มีอิตตะกุลลอฮ์ในสองคุตบะห์ถือว่า คุตบะห์นั้น ล้มเหลวนะครับ นอกจากหวัง ในความเมตตาของอัลลอฮ์แล้วกูฟิรอละฮู เราก็จะถูกอภัยโทษด้วย มาตะกอดดะมะ โทษที่ทำมาก่อนรอมฎอนเนี่ยพี่น้องในเดือนรอมฎอนที่ก่อนจะเข้ารอมฎอนเนี่ยเราเกิดพลาดพลั้งไปทำผิดทำไม่ดีขึ้น มาตะกอดดะมะ โทษก่อนนั้น มินซัมบิฮี กูฟิรละฮูอัลลอฮ์จะยกโทษให้ มินซัมบิฮี ด้วยบาปของเราที่ทำ ไม่ว่าจะเป็น ความเบาบางการที่เราใช้ อะไร ใช้ลิ้นใช้มือใช้อะไรของเราไปทำให้ความเดือดร้อนให้คนอื่น อัลลอฮ์มินซัมบีฮี จากโทษต่างๆหะดีษนี้รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม นะครับ บุคอรีและมุสลิมฉะนั้น เมื่อเราอดอาหารแล้วเราต้องอีมานัน ต้องอีมานต้องเชื่อมั่นในคำสั่งของอัลลอฮ์ นะ ต้องเชื่อมั่น แล้วก็ อัลลอฮ์ตอบแทนอะไรให้ได้บอกไปตอนต้น ที่ผ่านมาแล้วอัลลอฮ์ให้สวรรค์อย่างเดียว วันนี้อัลลอฮ์ยกโทษให้ทั้งหมดเลยสำหรับคนที่ถือศีลอดด้วยอะไร อีมานัน นะ แล้วใน เดือนรอมฎอนนี้เราทำอะไรกันอ่านอัลกุรอานกัน อัลจันนะตุมุสตากอตุนอะลาอัรบะนะฟัส ในหะดีษนี้บอกว่าสวรรค์นั้น เชิญชวน แล้วก็เรียกร้องให้ไปอยู่ในอ้อมกอด ใครอ่ะสี่จำพวกด้วยกัน นะวันนี้นำเสนอแค่สองจำพวก จำพวกแรกที่สวรรค์เรียกร้องแล้วก็เชิญชวนเหลือเกิน นั่นก็คือตุลยัลกุรอาน คนที่หมกมุ่นคนที่ฝักใฝ่กับอัลกุรอาน ยิ่งในเดือนรอมฎอนนี่ นอกจากได้ ความดีอักษรละ10ความดีแล้วสวรรค์ยังอยากให้ไปอยู่ด้วยพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ แล้วเราจะไปไหมเนี่ย แน่นอนนะ สวรรค์ไม่เรียกร้องเราก็วิ่งเข้าหาสวรรค์อยู่แล้วนี่สวรรค์ อยากให้ไปอยู่ในอ้อมกอด คือคนที่อ่านกุรอานมากๆ เพราะอะไรอ่ะกุรอานถูกประทานมาในเดือนรอมฎอน มันจึงเป็นความยิ่งใหญ่เป็นความดีงามที่เราอ่านอัลกุรอาน เสียงกุรอาน การสร้างบรรยากาศหรือเรียกว่าทำให้เดือนรอมฎอนนั้นมีชีวิตชีวาด้วยเสียงอัลกุรอาน นะ กุรอานนั้นยังเป็นอะไร นอกจาก อ่านแล้วสวรรค์เชิญชวนให้ไปอยู่แล้ว กุรอานยังเป็นเพื่อนเราเมื่อเราจากโลกดุนยานี้ไป เพราะทุกคนต้องจากแน่ นะ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้ ได้สัญญาไว้ว่า กุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมา ทุกๆชีวิตต้องลิ้มรสกับความตาย ไม่ว่าใครหน้าไหนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะครูไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ต้องได้ลิ้มรสกับความตาย และเราเนี่ยได้เตรียมอะไรไว้บ้าง เราจะไป อะไรนะเขาเรียกไปพักผ่อน เราเนี่ยเตรียมไว้ตั้งเยอะแยะแล้วเราจะไปอาคิเราะห์เนี่ยไปอยู่อุลามะบอกว่าไม่รู้นานเท่าไหร่ไม่รู้ลึกเท่าไหร่ในอัลลัมบะซักผมเรียกว่าไปทานสิทธิ์รออยู่นะพี่น้องผู้มีเกียรติทำเอาไว้เยอะๆเพราะเราไม่รู้ว่าอยู่นานเท่าไหร่ในอัลลัมบะซัก เตรียมตัวไว้นะครับขอให้เราท่านทั้งหลายได้เตรียมเสบียงเอาไว้พร้อม ในเดือนนี้เป็นเดือนที่เรา กอบโกย ความดีเอาไว้ให้มากๆอินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาสคงได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับในวันนี้ขอให้รอมฎอนนั้นเป็นรอมฎอนกะรีมของ ผมและท่านทั้งหลาย วัลลอฮุอาลัมุบิศวาบอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์